นี่ลูกพี่ ลูกพี่จะเอาก้อนหินพวกนี้มาด้วยทำไมอ่ะ
คนอย่างเธอจะไปรู้อะไรอ่ะนางเมย์นี่เธอเชื่อไหมพี่เนี่ยสามารถเอาก้อนหินพวกเนี้ยขายในราคาผลไม้ได้เลยนะเธอเชื่อเปล่า
โอ๊ยลูกพี่อย่ามาโม้หน่อยนะคนบ้าที่ไหนเขาจะมาซื้อก้อนหินอ่ะไม่มีหรอก
ไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อคอยดูแล้วกันนะ นี่มีคนมาแล้ว จับตาดูดีๆแล้วกัน <coughs> ผลไม้ครับผลไม้สดๆจากต้นลองมาแวะชมแวะซื้อก่อนได้นะครับโอ้ผลไม้ไหมครับพ่อหนุ่ม
เอาเฮีย ช่วยเลือกผลไม้ลูกที่มันสวยๆให้ผมหน่อยดิ
อ๋อได้เลยครับเลือกผลไม้ให้ลูกค้าหน่อย โอ้ นี่ไปยิงนกมาเหรอครับเนี่ย
ได้มา2 ตัว
อ๋อครับผม โอ้ดูสินกกระจอกเป็นชู้กับนกอินทรีครับดู
นี่ถ้าแฟนนกอินทรีจับได้เนี่ยไม่เอานกกระจอกตายเลยเหรอวะ
โอ้
ว่าแต่ทำไม
ทางนี้ครับทางนี้ มันก็คงไม่โดนจับได้ง่ายๆขนาดนั้นหรอกครับนะ ทั้งหมด8โลครับ160 บาท ครับ ทางนี้ครับทางนี้โอ้เดี๋ยวผมก็ก้มจับซะเลยนี่ 160 บาทนะครับรับมา200ทอน40 บาทนะครับ โอ้ยโอ้โทษทีครับ
ไม่ใช่มะม่วงก็ลวงได้
นี่ครับโทษทีมือลั่น นี่ครับ
ครับ
<coughs> ไว้มาใหม่โอกาสหน้านะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
อะไรนะครับ
ไว้มาใหม่โอกาสหน้านะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
โอกาสหน้ามาใหม่
ครับ ครับครับ เห็นไหมมันแค่นี้เองง่ายๆแต่ได้ใจความนะ
โอ้สุดยอดมากเลยลูกพี่
ยอมรับยอมรับ คนฉลาดก็อย่างเงี้ยแหละ
ในที่สุดฉันก็ฝึกวิชาสำเร็จสักทีค่ะ
ร้านนี้เลยจ้ะที่รัก
คุณใช่ไหมเจ้าของร้านอ่ะวันนี้แฟนฉันมาซื้อส้มไป8 โลพอกลับถึงบ้านช่างดูมันมีแค่4 โลเองแถมมีแต่ผลไม้เน่าอีกด้วยคุณบอกมาสิคุณจะรับผิดชอบยังไง
โอ้ยตายแล้วมือหดแล้วมือหมดแล้วมือหมดเฮ้ยคุณอย่ามาพูดใส่ร้ายผมแบบนี้นะผมไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อยและที่สำคัญนะตอนที่ผมขายให้แฟนคุณอ่ะแฟนคุณก็เห็นแล้วนี่ทั้งหมดมัน8 โลถ้าไม่เชื่อก็ถามแฟนคุณสิ
กูว่ามึงต้องเล่นอะไรตุกติกแน่นอนเพราะตอนที่มึงช่างอ่ะมึงพูดว่าไงนะนกอินทรีมันชู้กับนกกระจอกกูคิดไม่ออกเลยไอ้สองตัวนั่นอ่ะเป็นชู้กันได้ไงวะ
พออย่าหลุดประเด็น
เฮ้ยคืออย่างนี้ค่ะลูกพี่ของฉันเนี่ยก็แค่เอาก้อนหินใส่ในถุงผลไม้ตอนที่คุณเงยหน้ามองฟ้านะคะแล้วก็
เฮ้ย พูดไม่ได้อย่าพูด
ไม่เป็นไรค่ะลูกพี่วางใจฉันเถอะค่ะจากนั้นนะคะ ก็เอาผลไม้ที่มีก้อนหินเนี่ยชั่งไว้เนี่ยเห็นไหมคะ8 โลพอดีเลย
แล้วเขาสลับถุงที่มีก้อนหินมาเป็นถุงที่มีผลไม้เน่าได้ไงอ่ะ
ง่ายมากเลยค่ะลูกพี่ฉันก็แค่แกล้งทำเงินทอนหล่นพื้นอ่ะแล้วก็
เฮ้ยบอกว่าพูดไม่ได้อย่าพูด
ฉันทำไปแล้วจริงๆนะคะลูกพี่ปล่อยให้ฉันสาธิตเถอะค่ะ แล้วจากนั้นอ่ะก็เอา2ถุงเนี่ยสลับกันตอนที่คุณอ่ะก้มเก็บเงินทอนนะคะแค่นั้นเอง
เอาให้หยุดด้วยจะไปไหน
อุ้ยลูกพี่ฉันจ่ายค่าวิชาให้ลูกพี่แล้วนะลูกพี่จะปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวจริงๆหรอ
เฮ้ยปล่อยกูเถอะเดี๋ยวกูใช้คืนให้มึงแล้วกันนะกูใช้คืนให้มึง
ไม่เป็นไรค่ะฉันรู้จักบ้านเขาดีเราไปตามกันเถอะค่ะ